ความหมายของชาวจีนโพ้นทะเลคืออะไร พวกเขามาจากไหน พวกเขาเป็นใคร One Rescue TV เตือนภัย จะนำท่านไปพบกับพวกเขากลุ่มเม้งค่ะ
คนจีนโพ้นทะเล เป็นเหล่าคนจีนที่อพยพเดินหน้าจากประเทศจีน มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ เพื่อหนีความแห้งแล้งติดต่อกันมาหลายปี รวมถึงการหนีภัยสงครามที่เกิดขึ้นหลายครั้ง ทั้งการต่อสู้กันเองภายในประเทศ จนถึงภัยสงครามระหว่างประเทศทำให้เกิดข้าวยากหมากแพง มีการกดขี่ข่มเหง ทั้งผู้ปกครองจากส่วนกลางก็ไม่สามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา สะสมจนเกิดความคิดไปตายเอาดาบหน้า
ของท่านนะคะ
คือจีนโพ้นทะเลก็คือจีนที่แต่ละแซ่ต่างๆได้อพยพตอนเมื่อสมัย แผ่นดินจีนเนี่ยมีความเดือดร้อนจาก ภัยลุกลานจากต่างชาติต่างๆ แล้วก็มี บ้านเมืองไม่สงบ การทำมาหากินก็ค่อนข้างจะไม่ค่อย สะดวกนัก เพราะมีต่างชาติมาลุกลาน เพราะนั้นจีนก็ จะ กระแจกกระจาย ที่ไปอยู่ สิงคโปร์บ้าง มาเลเซียบ้าง อินโดนีเซียบ้าง ประเทศไทยบ้าง เพราะส่วนใหญ่จีนก็ไปเนี่ยเขาก็จะไปในแถบเอเชียก่อน
อ๋อคนจีนส่วนใหญ่เขามีความมานะอดทนมากกว่า ก็ทำธุรกิจอะไรเขาก็ทน นะแล้วก็คนที่ไปจากพ้นทะเลจากทางนี้ไปเนี่ยเหมือนเมื่อวานเราอยู่
จีนโพ้นทะเลอพยพหลักๆถึง7ครั้งใหญ่ๆ แต่ที่ล่าสุดใกล้ช่วงรุ่นอากงอาม่า พอสืบสานหาตำนานของต้นตระกูล ประมาณ100 ปีเศษที่เป็นการอพยพครั้งใหญ่ ทั้งสงครามโลก ทั้งความยากจน ทั้งภัยแล้งสะสมจนทำให้ต้องออกเดินทางกันอีกหลายครั้ง นับรวมชีวิตก็เป็นล้านๆคน กระจายไปทางใต้ จากปากอ่าวเมืองซัวเถาออกสู่ทะเลจีนใต้ จนถึงแหลมสุวรรณภูมิ ด้วยเรือสำเภา ส่วนมากเป็นคนหนุ่มสาวที่บอกว่าจะไปเผชิญโชค และถ้าไม่ตายก็จะกลับมาตอบแทนบ้านเกิด
แล้วก็ เป็นคนที่ประหยัดเก็บเงิน กลัวอด เหมือนอยู่เมืองจีน เพราะอยู่เมืองจีนเคยทำให้ พี่น้องชาวจีนส่วนใหญ่ที่ ไม่มีข้าวสาร กิน ต้องกินข้าวต้มต้มกับมันนะฮะ พอไปนู่นก็ความคิดความหลังเก่าๆมันติดไปด้วย เพราะฉะนั้นคนจีนไปพ้นทะเลไปแล้วจะมีความขยันแล้วก็ประหยัดด้วย ไม่ใช้ตังค์ ไม่ใช้ตังค์ที่ไม่ผ่านจำเป็น
เสือผืนหมอนใบเป็นคำที่เจ้าสัวต่อหลายตระกูลที่บอกเล่าถึงการเดินทางมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของแผ่นดินไทยที่สะท้อนให้เห็นว่าความอดทน ความเพียร ความกตัญญู และความประหยัดเป็นสำนึกที่ท่องจำบอกลูกสอนหลานให้สำนึกถึงรากเหง้าความยากจนที่ไม่มีวันลืม เพียงแค่ 50 ปี ลูกหลานแดนมังกร หลายตระกูลแซ่ก็เริ่มเติบใหญ่และส่งเงินทองเข้าไปช่วยญาติพี่น้องในสัวเถากวางเจา
ไปจังหวัดต่างๆที่เขามีงานเก็บศพไร้ญาติหรือเขามีการเปิดมูลนิธิใหม่ เราก็ไปร่วมพิธีตลอด
มูลเหตุที่ทำให้เข้ามาช่วยงานของมูลนิธิ
ก็มันเห็นดีว่ามันเป็นงานบุญกุศล ที่ว่าควรจะทำ แล้ว ก็เห็นว่ามันดีกับคนทั่วๆไปที่ว่า เวลาคนตายแล้วไม่มีเจ้าของก็เอาไปทิ้งเอาไปฝากไว้วัดโน้นวัดนี้แล้วก็ วัดยกให้ทางมูลนิธิเราเก็บศพและญาติก็ไปเก็บมา ทำพิธีสวดแล้วก็ จุมเพลิงให้เขาขึ้นสวรรค์ไป
ของเซียนซือป้อยเซียนโจซือแห่งประเทศไทยนะโดย ในนามสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย แล้วก็องค์กรที่เป็นสมาชิก 55 แห่งนะฮะทั่วประเทศไทย ที่ วันนี้ที่มากันเนี่ย เพื่อวัตถุประสงค์คือมาเกี่ยวกับงาน เปิดป้ายวางศิลาฤกษ์ของ เพียวเยียงไทยนะฮะ เพียวเยียงไทยเพียวเยียงไทยก็คือต้นกำเนิดของ พวกตัวพวกเซียนซือของเราที่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นต้นกำเนิดถือว่าเป็นตัวแม่ของเรานะ จากตัวแม่มาก็ไป มีลูกอยู่ที่ศรีราชา แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง 55 แห่งทั่วประเทศนะฮะ วันนี้ที่มาเพราะว่าเขา ฉลองครบรอบ 90 ปีของที่นี่ ของประเทศจีนนะฮะแล้วพวกเรามาแสดงความยินดีเขาด้วยว่าเขาเอาการ์ดไปเชิญเราแล้ว เราก็มาร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สนาม สวนสาธารณะให้ประชาชนที่ เพียวเยียงไทยที่โผเล้งแล้วก็เปิด ตัดริบบิ้นเปิดแพรคลุมป้าย นะฮะก็เป็นนิมิตหมายที่พวกเราจะต้องมากันนะฮะเป็นวัตถุประสงค์ของเราคือเป็นตัวหลักใหญ่ของเรานะครับและอันดับสองก็คือพวกเราก็มา มาที่นี่ก็เป็นประเทศจีนคือเป็นประเทศต้นกำเนิดของพวกเรานะฮะคือปู่ย่าตายายของเราอยู่ที่นี่นะพวกเราที่มากันทั้งหมดเนี่ย นะก็เหมือนกับ
นี้กลุ่มสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทยได้ร่วมสาขาทั้งหมดในเครือตระกูลเม้ง 55 สาขาจำนวน 174 ชีวิตจากเมืองไทยเดินทางร่วมฉลอง 90 ปีประวัติศาสตร์ศาลเจ้าโป๊ยเซียนต้นกำเนิดศาลเจ้าและเซียนต่างๆของเมืองไทยที่เมืองโซเถา และร่วมแสดงความกตัญญูตากับบ้านเกิดในรุ่นอากงอาม่าที่เคยบ่มสอนว่าถ้าวันใดประสบความสำเร็จก็อย่าลืมรากเหง้าของตนเองกลับไปกราบไหว้บรรพบุรุษให้ได้
รู้สึกว่าเราเป็นชาวจีนโพ้นทะเล ลูกหลานถือว่าหลานดีกว่า ผมเป็นรุ่น3แล้วนะ รุ่น3แล้ว รุ่นอากงนึงเขามาจากที่นี่ไป ที่เรามาเที่ยวนี่รู้สึกว่า ก็ได้นึกถึงอดีตเก่าๆนะครับ ที่ขึ้นจากตัวเท้าที่ท่าเรือตรงแห่งนั้น นะครับ ก็รู้สึกว่า เขามาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว ถึงวันนี้ก็นึกย้อนอดีตได้
คนจีนโพ้นทะเลปัจจุบันอาศัยอยู่เกือบ 50 ประเทศทั่วโลกซึ่งจะเป็นคนจีนแต้จิ๋วมีจำนวนรวมถึง 16 ล้านคนและอีก 15 ล้านคนจะอาศัยอยู่ที่มณฑลกวางตุ้งด้วยภูมิประเทศของเมืองซัวเถาเป็นท่าเรือติดต่อกับต่างประเทศ เป็นประตูเข้าออกนานถึง 1,800 ปี ทำให้เกิดการเดินทางค้าขายแรงงานและสินค้าจนมีความชำนาญและเรื่องเล่าในเส้นทางสู่แดนใต้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งทั้งทรัพย์สินเงินทองและของธรรมชาติจึงกลายเป็นความเชื่อและเกิดแรงบันดาลใจทำให้คนรุ่นจะรวมตัวการเดินทางเพื่อไปเปิดโลกและแสวงหาความเจริญไกลถึงอเมริกายุโรปและออสเตรเลีย
เราทุกคนเอาพ่อเป็นตัวอย่างและกู้ภัยสว่างของเรานั้นนะครับรักในพระองค์ท่านนำทุกพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมาปฏิบัติ ฉะนั้นกู้ภัยสว่างบอกแล้วนะครับว่า เกิดเหตุเกิดภัยกู้ภัยสว่างช่วยท่านได้นะครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องไม่ลืมนะครับระบบชลประทานผมคิดว่าเป็นแห่งแรกของโลกนะครับที่เรามีคิงที่มีความสามารถอย่างสูงสุด ผมไปแล้วนะครับเราจะเห็นว่าน้ำอีกภูเขาหนึ่งไหลไปยังอีกภูเขาหนึ่งนี่คือเรื่องจริงนะครับฉะนั้นบางคนที่บอกว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมยืนยันว่าเรามีพ่อที่เก่งที่สุด เห็นไหมครับว่าเราส่งข้าวออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะอะไรเพราะระบบชลประทานนะครับผมยืนยันให้ท่านได้ทราบตรงนี้เวลาที่มีน้ำท่วมเกิดอุทกภัยนะครับหรือวาตภัยต่างๆที่ว่าลดลงอย่างรวดเร็วก็เป็นการแก้ไขของพ่อหลวงเรานะครับตรงนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะครับว่าวันนี้เรามีพ่อที่ดีที่สุดของโลกแล้วแล้วเราเป็นลูกที่ดีแล้วหรือยังนะครับกู้ภัยสว่างทุกคนพร้อมที่จะเป็นลูกที่ดีของพ่อขอบคุณครับ
เรศนีกองสง One Rescue TV เตือนภัยรายงานจากวัดกวงเซี่ยวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนค่ะ